สวัสดีค่ะ มาพบกับข่าวประจำสัปดาห์ของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีประเด็นที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ
วันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นางสาวอัชรารองสวัสดิ์ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมคณะกรมการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ หัวหน้าหน่วยงานภาครัฐและเอกชน ครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศรีวิชัย ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช โดยมีนายขจรเกียรติรักพานิชมณี ผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นประธานในการประชุม ต่อมาเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมอนุกรรมการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศรีปราชญ์ชั้น สาม ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อพิจารณาแผนปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์จังหวัดนครศรีธรรมราช ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายสมชาย ลีล่าน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในการประชุม ในเวลาเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวปัทวรรณสังช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจังหวัดนครศรีธรรมราช ครั้งที่ หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมศรีวิชัย ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราช มีนายสมพงษ์มากมณี รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราช เป็นประธานในการประชุม ในเวลาเดียวกัน สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายให้นางสาวจารุวรรณขุนวัฒน์ นักวิชาการแรงงานชำนาญการ นางณัฐยาธรรมรัตน์ นักวิชาการแรงงานปฏิบัติการ และนางสาวสวรักษ์พรหมรักษ์ นักวิชาการแรงงาน เข้าตรวจแรงงานนอกระบบ เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหาการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน และรณรงค์ประชาสัมพันธ์ความรู้เกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในกลุ่มแรงงานนอกระบบกลุ่มลูกจ้างในงานเกษตร ณ หมู่ที่ ห้า ตำบลกรุงชิง อำเภอนพิตำ จังหวัดนครศรีธรรมราช กลุ่มเป้าหมายเป็นแรงงานต่างด้าวจำนวน สิบ คน เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบหกนาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช มอบหมายนางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยคณะทำงาน โครงการส่งเสริมสถานประกอบกิจการให้มีระบบบริหารจัดการที่ดีด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าตรวจประเมินสถานประกอบกิจการดีเด่นด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการจำนวน แปด แห่ง ได้แก่ บริษัทเอกชัยดิสทริบิวชั่นซิสเต็มจำกัด สาขาจันดี สาขาสิชลปีที่ แปด สาขานครศรีธรรมราชปีที่ สิบเอ็ด สาขาทุ่งสงปีที่ สิบสาม และสาขาท่าศาลาปีที่ สิบเจ็ด บริษัทยูนิรับเบอร์จำกัดปีที่ สาม บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชน สาขานครศรีธรรมราชปีที่ เจ็ด และบริษัท ซี อาร์ นครศรีธรรมราชประเทศไทยจำกัด สาขาโรบินสันโอเชียน สอง ปีที่ เจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อประเมินและพิจารณาให้คะแนนแก่สถานประกอบกิจการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป วันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช และนายกฤตกรเทพกูล เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน เข้าร่วมรับฟังการประชุมชี้แจงแนวทางการตรวจราชการของผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงาน ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบวิดิทัศน์ทางไกลของกระทรวงแรงงาน ณ ห้องประชุมศูนย์ปฏิบัติการกระทรวงแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังเดิม ชั้นสอง โดยมีนายนันทชัยปัญญาสุรฤทธิ์ ผู้ตรวจราชการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในการประชุม วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าร่วมประชุมรับฟังการชี้แจงหลักเกณฑ์ เงื่อนไขการรับสมัคร และแนวทางการตรวจประเมินสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระบบวิดิทัศน์ทางไกล ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายศักดิ์สินตุลาธร ผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในการประชุม วันที่ สอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช นางประภาดานวลช่วย นักวิชาการแรงงานชำนาญการพิเศษ พร้อมด้วยคณะทำงานโครงการส่งเสริมสถานประกอบกิจการ ให้มีระบบบริหารจัดการที่ดีด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการ ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จังหวัดนครศรีธรรมราช เข้าตรวจประเมิน ณ บริษัทภัทรพราวูดถ้ำพนาราจำกัด ซึ่งเข้าร่วมโครงการเป็นปีที่หนึ่ง และเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที เข้าตรวจประเมินบริษัท ซี พี Extra จำกัดมหาชน สาขานครศรีธรรมราช ปีที่ เก้า สาขาทุ่งสงปีที่ แปด และบริษัทสยามโกลบอลเฮาส์ จำกัดมหาชน สาขานครศรีธรรมราช ปีที่ เจ็ด ณ ห้องประชุมสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อตรวจประเมินและพิจารณาให้คะแนนแก่สถานประกอบกิจการ ในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไป
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ จากสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดนครศรีธรรมราช กสร คุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน ขอบคุณค่ะ